คุณผู้ชมคะมาต่อกันเลยค่ะ พาไปดูแนวคิดสุดสร้างสรรค์ของเจ้าของร้านทุเรียน ไม่รู้เขาคิดยังไงคุณผู้ชม เขาสวมชุดไทยในวรรณคดี แล้วก็บริการส่งทุเรียนให้ลูกค้าแบบ Delivery งานนี้ต้องบอกว่าเกิดปรากฏการณ์สนามบินแทบแตกกันเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวเราจะไป
คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ถ้าใครอยู่ที่สนามบินเนี่ย โอ้โห เป็นอันต้องสะดุดตาเลยนะคะ ว่าเอ๊ะ มีการจัดงานอะไรหรือเปล่าเนี่ย มากันแบบตัวเป็นๆเลยนะคะ ทั้งนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรในเรื่องพระอภัยมณี นางกินรีและยักษ์สานะคะ ก็พากันนำราชาผลไม้ อย่างทุเรียนเนี่ยมาส่งให้กับลูกค้าถึงที่ทำงานในท่าอากาศยานจังหวัดเชียงใหม่นะ โอ้โห คุณผู้ชมบรรยากาศแบบนี้เนี่ยสร้างความฮือฮาให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่ผ่านไปผ่านมาอย่างมากเลย เดินไปทางไหนก็มีแต่คนขอเข้ามาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก เรียกได้ว่านี่คือปรากฏการณ์สนามบินแทบแตกของจริงค่ะ ทีนี้นะคะจากการเข้าไปสอบถามนางสาวธารารัตน์นะคะ เป็นนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรเนี่ยคนนี้เลยคุณผู้ชม เด่นที่สุดแล้วเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้าน ซี เอ็ม Fresh Fruit อยู่ใกล้กับสี่แยกเหมืองง่า ถนนเจริญราษฎร์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยทุเรียนหมอนทองจันทบุรีของต้นฤดูกาลนี้นะคะกำลังมาที่ร้านละทำให้ลูกค้าเนี่ยสนอกสนใจนะ จนมียอดสั่งจองเข้ามาอย่างมากเลยนะ ซื้อก็ด้วยจองก็ด้วย แต่ลูกค้าหลายรายอะค่ะ ไม่สะดวกมาซื้อที่หน้าร้านนะสิคะ ด้วยเหตุนี้ทางร้านนะคะเขาก็เลยส่งทุเรียน บริการลูกค้าแบบ Delivery ถึงมืออย่างแน่นอนนะคะ ทั้งในเขตจังหวัดลำพูน แล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ ประกอบกับในช่วงนี้นะคะ ใกล้เทศกาลสงกรานต์หรือว่าประเพณีปีใหม่เมืองนะคะทำให้นักท่องเที่ยวนะคะ มาเที่ยวกันมากด้วยทางร้านก็เลย จัดใส่ชุดไทยเป็นตัวละครในวรรณคดี แล้วก็ไปส่งทุเรียนให้กับลูกค้าด้วยเลย เป็นการเพิ่มสีสันของการส่งทุเรียนให้ถึงมือแบบโอ้โหได้ใจสุดๆนะคะคุณผู้ชมเห็นแล้วเนี่ยประทับใจมากๆเลย โดยได้นำลูกหลานที่เรียนอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่นะคะแล้วก็อยู่ในช่วงปิดเทอมเนี่ยมาช่วยงานในร้านด้วย เป็นการฝึกประสบการณ์ การแสดงออกไปในตัว สร้างความฮือฮานะคะ แล้วก็ทำให้ร้านเนี่ยเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะคะ เห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะใครสนใจใครประทับใจนะคะกับกลยุทธ์นะคะ ดึงยอดขายแบบนี้นะคะ อยากจะให้ร้านนี้ไปส่งทุเรียนนะคะ ด้วยชุดไทยนางในวรรณคดีแบบนี้นะคะ ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆ ของการขายทุเรียนในช่วงรับเทศกาลสงกรานต์สั่งซื้อได้เลยนะคะ คุณผู้ชมร้าน ซี เอ็ม Fresh Fruit นะคะ พิกัดอยู่ใกล้สี่แยกเหมืองง่า ถนนเจริญราษฎร์อำเภอเมืองลำพูนกะเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ